ไปดูการตรวจสอบพื้นที่บุกรุกนะครับในป่าสงวนแห่งชาติเขาป่าเขาวังพานะครับโดยปปช.ภาค 9 ร่วมกับ 7 หน่วยงานลงพื้นที่ตรวจสอบการลุกล้ำเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเขาวังพาพบมีการสร้างบ้าน2หลังเร่งสืบหาเจ้าของและตรวจสอบหน่วยงานในพื้นที่ว่ารู้เห็นเป็นใจหรือไม่ครับ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปปช.ภาค 9 สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลา สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สงขลา หน่วยป้องกันและรักษาป่าที่สข5 ควนเขา เทศบาลเมืองทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่ ตำรวจสภ.ทุ่งตำเสา และกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ได้ร่วมกันตรวจสอบบริเวณใกล้ฝายน้ำล้นอ่างเก็บน้ำพรุชบา หรืออ่างเก็บน้ำสิริกิติ์หลังจากได้รับการร้องเรียนว่ามีการลุกล้ำเขตป่าสงวนแห่งชาติเขาป่าเขาวังพา ตำบลทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับ
โดยพบว่าพื้นที่ดังกล่าวนะคะมีการสร้างที่พักอาศัยจำนวน2หลังเป็นบ้านปูน2ชั้น1หลังและบ้านปูนชั้นเดียว1หลังมีการปลูกพืชผลเช่นต้นมะพร้าวลองกองและมีการล้อมรั้วด้วยเสาปูนและตั้งศาลพระภูมิรวมเนื้อที่ทั้งหมด2ไร่86ตารางวาลักษณะเหมือนบ้านพักตากอากาศไม่ได้อยู่ประจำสภาพโดยรอบมีการดูแลอย่างดีไม่ได้รกร้างคาดว่าเจ้าของน่าจะจ้างคนมาดูแลทำความสะอาดและสร้างมาแล้วไม่น้อยกว่า2ปี
จากการตรวจสอบพิกัดโดยรอบพบว่าบ้านหลังดังกล่าวนะครับอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเขาวังพาหมู่ที่ 8 ตำบลทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่ จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน และแจ้งความไว้ที่สภ.ทุ่งตำเสา ซึ่งหลังจากนี้จะเร่งสืบสวนหาเจ้าของเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะเดียวกันครับปปช.จะมีการสอบสวนเชิงลึกว่ามีหน่วยงานราชการในพื้นที่รู้เห็นเป็นใจ หรือปล่อยปละละเลยให้มีการลุกล้ำเขตป่าสงวนแห่งชาติด้วยหรือไม่ครับ